เงินบาทไทยขึ้นแท่นเทียบเป็นสกุลเงินที่มีอิทธิพลในปีนี้ หรือที่ชาวอาเซียนขนานนามว่า ดอลลาร์แห่งอาเซียน สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH อีกเช่นเคยนะครับ ครับนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับสกุลเงินบาทของไทย ซึ่งในปีนี้ถูกจัดอันดับอยู่ในอันดับที่สิบของเงินทรงอำนาจมากที่สุด จัดอยู่ในเงินที่ถูกชำระมากที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ ตอนนี้ค่าเงินบาทของไทยก็ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ห้าของเอเชีย และขึ้นแท่นเป็นอันดับที่สองของอาเซียน หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นรองแค่ประเทศสิงคโปร์เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชม ล่าสุดนั้นต่างชาติหลายๆกลุ่มก็หันมาถือครองพันธบัตรของไทย และมีการลงทุนต่างๆในสกุลเงินบาท โดยเฉพาะเงินดิจิตอลหรือคริปโต ซึ่งสายนักลงทุนสกุลเงินดิจิตอลไทยก็จะรู้จักกันในนาม Bitkub ที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิตอลใหญ่ที่สุดในประเทศที่ได้รับการยอมรับจากตลาดหลักทรัพย์อย่างเป็นทางการนั่นเองแหละครับ ล่าสุดนะครับ ปัจจุบันเงินบาทณตอนนี้ก็มีความแข็งค่าอยู่ที่ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ หลังจากที่เกิดสงครามทางการค้า และมีทิศทางผ่อนคลายลงกับกรณีสหรัฐและจีนที่เราได้ทราบข่าวกันดีอยู่แล้วนั่นเอง และถ้าถามว่าทำไมสกุลเงินบาททรงอิทธิพลในการค้าระหว่างชาติของสมาชิกอาเซียน ถ้านับมองย้อนไปประการแรกก็คือประเทศไทยของเรานั้น มีทองคำสำรองในคลังเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีปริมาณทองคำสำรองณตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้าสอง เมตริกตัน หรือถ้าคิดเป็นกิโลก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ก็จัดได้ว่าอยู่ในอันดับที่สี่ของเอเชียเลยนั่นเองนะครับ ผู้ที่ถือครองทองคำมากที่สุดนะครับ ก็จะมีอำนาจแล้วก็มีการถ่วงดุลการค้าหรือเงินสำรองระหว่างประเทศได้มั่นคงกว่าประเทศอื่นๆ อันดับการถือครองทองคำในอันดับที่สิบเจ็ดของโลก ซึ่งตรงนี้นะครับ จุดประสงค์ของการถือครองทองคำนั้น ก็เพื่อที่จะสนับสนุนเน้นการส่งออกและเพื่อรักษาเสถียรภาพความมั่นคงระหว่างประเทศ อีกทั้งนะครับ เพื่อป้องกันความผันผวนค่าเงินและเศรษฐกิจของโลก รวมไปถึงเป็นหลักทรัพย์สำรองเพื่อที่เราจะได้รองรับนโยบายทางการเงิน และตอบสนองต่อสภาวะที่ไม่แน่นอน เช่นมาตรการภาษีของสหรัฐนั่นเองนะครับ และคุณผู้ชมคิดดูนะครับว่าตอนนี้มูลค่าทองคำในตลาดโลกขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ หนึ่งบาทก็แตะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าแล้ว แต่สาเหตุนี้นะครับทำให้ความมั่นคงและความเสถียรภาพของสกุลเงินบาทไทยทรงอิทธิพลและมีอำนาจที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องไปด้วยนั่นเอง สาเหตุอีกประการหนึ่งที่เงินบาทของไทยได้รับความนิยมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มาจากที่ทางรัฐบาลมีการส่งเสริมให้ใช้สกุลเงินบาทหรือสกุลเงินท้องถิ่นในภูมิภาคและประเทศของตัวเอง โดยใช้เงินบาทนั้นเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนด้านธุรกิจ และธุรกรรมทางการค้า ซึ่งคิดดูนะครับว่าต่างชาติทั่วโลกที่มาประเทศไทย หรือที่มาลงทุนทำธุรกิจในประเทศไทยนั้น ไม่มีใครหรอกครับที่สามารถจะใช้สกุลเงินชาติของตนเองได้เลย เพราะว่าไทยมีความมั่นคงในค่าเงินของตนเอง ไม่ว่าคุณจะเอาเงินดอลลาร์หรือเอาเงินเยนเงินหยวน สกุลเงินต่างประเทศไปซื้อจับจ่ายร้านอื่นๆ จะเป็นห้างร้านใหญ่ๆ หรือร้านสะดวกซื้อดังๆ เช่น เซเว่นอีเลฟเว่น หรือจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยตามตลาดนัดก็ตาม ก็ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะครับ ต่างที่จะรับสกุลเงินชาตินั้นๆ หรือสกุลเงินต่างประเทศถ้าไม่ใช่เงินบาทของไทย ซึ่งเหตุนี้นะครับเคยมีคลิปชาวต่างชาติ ซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์ ยกตัวอย่างชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกไว้ว่า ผมเคยมาในประเทศไทยมาทำธุรกิจแล้วก็มาท่องเที่ยว ซึ่งตั้งใจที่จะนำสกุลเงินดอลลาร์มาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทย ก่อนหน้านั้นผมไปลาว เวียดนาม หรือกัมพูชามาแล้ว ซึ่งประเทศไทยก็จะเป็นประเทศสุดท้ายในการท่องเที่ยวโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ ผมก็มั่นใจเลยว่า ถ้ามาประเทศไทยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเงินบาท ผมคิดว่าผมสามารถที่จะถือเงินดอลลาร์จับจ่ายใช้สอยเหมือนประเทศข้างเคียงที่ผมไปมานั่นเองผมพยายามนะครับ ไม่ว่าจะไปตลาด ไม่ว่าจะยื่นเงินดอลลาร์นี้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนก็ตาม ตามตลาดนัด ก็ดี หรือร้านสะดวกซื้อ ก็ไม่มีใครนะครับ ที่จะรับเงินดอลลาร์ของผมเลย เขาก็ไล่ให้ผมไปแลกที่ธนาคาร เขาไม่สามารถที่จะรับเงินดอลลาร์ได้ เรื่องราวนี้นะครับ ยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติดังกล่าวก็เคยออกมาทำคลิปกล่าวต่ออีกว่า ถ้าคุณนำเงินดอลลาร์มาใช้จ่ายในประเทศไทย โดยที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนจากเงินดอลลาร์เป็นเงินบาทของประเทศไทย เงินดอลลาร์ของคุณก็จะเทียบเท่ากับเศษกระดาษเปล่าๆไม่มีค่าอะไรในประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเที่ยวประเทศไทย คุณจำเป็นอย่างมาก จะต้องแลกสกุลเงินบาทของไทยเพื่อที่จะใช้ในการจับจ่ายใช้สอยในประเทศนี้ ไทยจะไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆในโซนอาเซียน ประเทศรอบข้างของไทยนั้น ส่วนใหญ่สามารถที่จะรับเงินดอลลาร์ได้เลย มีประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นที่คุณไม่สามารถใช้เงินดอลลาร์ได้ เพราะเงินบาทไทยทรงอิทธิพลมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับ และอนาคตเงินดอลลาร์อาจจะไม่ปลอดภัย มีความผันผวนเป็นอย่างมาก ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ถือว่าไทยนั้นมีมูลค่าการค้าขาย ภายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มหาศาลอยู่แล้ว อีกทั้งประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นเครือข่ายที่ไทยนั้นได้ส่งออกสินค้าไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถสินค้าอุปโภคบริโภค ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เนื่องจากประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางทางการค้าภูมิภาคเอเชียให้การยอมรับ ดังนั้นไทยจึงผลักดันในการใช้สกุลเงินบาท และสาเหตุที่ว่าทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงใช้เงินบาทก็สรุปง่ายๆก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในกึ่งกลางระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นประเทศที่มีการเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกสินค้า เนื่องจากค่าเงินบาทมีความเสถียรภาพสูง มูลค่าและได้รับการยอมรับมากกว่าค่าเงินของประเทศนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาเวียดนาม ค่าเงินของเขายังมีความเสถียรภาพไม่เพียงพอ ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ยินดีและเต็มใจที่จะรับเงินบาทเป็นตัวกลางสำคัญในการซื้อขายนั่นเอง ซึ่งขณะนี้สกุลเงินบาทของไทยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของระบบดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว เพื่อที่จะมาคานถ่วงดุลอำนาจกับค่าเงินดอลลาร์ของสหรัฐในการซื้อขายด้านการค้าการลงทุนระหว่างชาติมหาอำนาจ เช่นดอลลาร์และหยวนจากประเทศจีน แต่ตรงนี้นะครับก็ต้องแลกกับการที่จีนจะเข้ามามีบทบาทและมีอิทธิพลควบคุมทิศทางเศรษฐกิจในภูมิภาคของประเทศไทยได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับ ค่าเงินบาทของไทยนั้นก็นับว่าเป็นที่น่าจับตามองและเป็นที่น่าสนใจของชาวต่างชาติและนักลงทุนนานาชาติทั่วโลก เงินบาทของไทยนั้นกำลังเป็นที่โปรดปรานของนักลงทุนขณะนี้อีกระดับหนึ่งแถบภูมิภาคคาบสมุทรอินโดจีน และก็ถือว่าเป็นแต้มต่อทางด้านการค้าสำคัญระหว่างไทยและเพื่อนบ้านในอาเซียนที่มีประชากรรวมกันมากกว่า หกร้อย ล้านคน ครับ และนี่ก็คือข้อที่ทางประเทศไทยจะได้เปรียบ หากผลักดันให้ค่าเงินบาทนั้นยังคงอยู่ในระดับที่สูง และมีคุณค่าในตัวเอง เป็นสื่อกลางในการซื้อขายและลงทุนระหว่างประเทศ และอนาคตอำนาจของเงินบาทนั้นก็จะอยู่เหนือสกุลเงินเพื่อนบ้านที่สามารถจะต่อยอดทางด้านเศรษฐกิจได้อีกมากในอนาคตนั่นเองครับ และสำหรับคลิปนี้ผม FlukeKee_TH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ